เธอต้องรีบออกพวกนี้ออกมา
ชอบ ใช่ ผมต้องรีบทำคอนเซปต์นี้ออกมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคอนเซปต์แหวนเนี่ย
เรื่องปักตะกร้า
สวยอะของจริงสวยมาก
ใน เรื่องของของเครื่องรางของขลังของขลัง
นี่เห็นไหมคือคือ คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงตะกร้าเพราะว่า
พระเครื่อง ส่วนร้องเพลงกันตอนเช้านะนั่งฟังเสียงนุ่มๆจากแต่แน่นอน
กำลังเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงอยู่ในช่วง test อยู่คิว
ค่ะ
ซี คิว ซี
นวลนะคะ
นอกจากที่จะขายสินค้าได้คุณได้วิชาไปเลยนะเหมือนได้ธุรกิจไปเลยอะ
ที่นั่งฟังเสียงแต่ร้องเพลงนะ นะตั้งแต่ตื่นนะทุกคน
ใช่ไหมเทพ
ใช่
คนที่จะเข้ามาเป็นพันธมิตรเราอะเท่ากับว่าได้วิชาได้
อ๋อมาคุยงานตอนค่ำ
ใส่
ธุรกิจไปหนึ่ง
นะคะ
มวลสารไว้ข้างใน
ธุรกิจ อืม
มาไกลด้วย ฉันมาไกลมาไกลเหลือเกิน
นี่โชว์มั่งเอามาโชว์เอามาโชว์
พี่มาไกล
ไม่แตก
ไม่แตก
ไม่
อีกวงนึงอยู่ไหนสีดำ
โอ้ทุกคน
เมื่อกี้เขาว่าจะหลุดไหม
ไม่หลุดไม่หลุด
ก็ก็ยังมันเนี่ย test อยู่
ใครที่สนใจจะทำสาย
โอ้ มันเป็นเซรามิกไม่ใช่เหรอคะ
เซรามิกแต่ว่าเป็นเป็นของนอก
มูนะคะแล้วก็ มาเป็นพันธมิตรกดติดตามช่องเอาไว้นะคะเพราะ
ไม่แตกถ้าเป็นของไทยแตกไปแล้ว
เทพมีสองสีเหรอคะ
ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะมีการ
ใช่ดำ
แต่มีทอง
สอนนะคะ
ขาว
กับกับขาวสวยเนาะ
สอนปักตะกร้าสอนทำคลิป
ใช่ดำขาว
อุ้ยอุ้ยดำเหรอ
จะบอกว่าทำคลิปสายมูอ่ะ
โอ้ยดำสวยต้องเอาตั้งสอง
ทำสายมูนี่ทำง่ายมากเลยนะ
วงเท่าไหร่
จะบอกให้
ใส่สองวงก็ได้นะหยิน
เทพเทพเทพจะตั้ง
อืม
หยินหยาง
พาราเท่าไหร่เทพ
คือต้องบอก
คนที่สนใจจะทำสายมูนะคะ
สวัสดีน้องสปาย บ้านคุณป้าสวัสดีครับ
อันนี้ช่องพรเทวาหนึ่งเนี่ยเป็นช่องตัวอย่างที่พี่แหม่มปั้นเอาไว้นะคะเพื่อจะทำสายมู
เหลือน้อยแล้ว ไม่ได้ใส่นี่แล้ว
นะครับมี serial number มีตาแบรนด์นะครับมี ตาสัญลักษณ์ยี่ห้อแบรนด์นะครับแล้วก็มีบรรจุมวลสาร ตรงด้านในนี่คือมวลสารพระเครื่องนะครับมวลสารตะกรุด มวลสารตะกรุดมวลสารพระเครื่องบรรจุอยู่ในแหวนทุกวงนะครับนี่ สุดผมบอกเลยสุดนะครับสุดมากๆครับ บรรจุมวลสารพระเอาไว้นะครับ ทำยังไงจะใส่แหวนแบบ แหวนมีมวลสารนะครับอ่า เป็นไงผมบอกให้เลยว่า ปังแน่นอน แหวนเนี่ยปังแน่นะครับโคตรแพงเนี่ย โคตรแพงไม่ใช่แหวนนะ ผมสั่งนำเข้า ทองจีนโอ้โหแพงมากแพงโคตรโคตรเลย แต่ว่าเอาไปใส่แล้วเหมือนทองเลย ไม่ลอกไม่ดำ อืม นำเข้ามาอยู่ อืม นำเข้ามาอยู่ ไม่ลอกไม่ดำ ใส่แล้วเหมือนทองเลยสีมันเหลืองสีมันเหลืองอลามเลย สีมันเหลืองอลามคือเขาบอกว่า เขาบอกว่าทำเสร็จแล้วไม่ต้องเอาไปชุบเลย ทำเสร็จแล้วไม่ต้องเอาไปชุบเลย ก็คือทำเสร็จแล้วไม่ต้องชุบนะครับผมไม่ต้องเอาไปชุบเลยสามารถขึ้นตัวเรือนเสร็จปุ๊บเอามาขัดแล้วใส่ได้เลยเขาบอกว่ามันมีความเหลืองเหมือนกับทองเลย อืมของจีนนะครับทุกคนของจีนไม่รู้มันผสมยังไงแต่โคตรแพง แพงมากนะครับโลหลายตังค์ ผมสั่งไปสิบกิโล สั่งไปสิบกิโลนะครับเอามาลองใช้ดูก่อน มวลสารตะกรุด มวลสารตะกรุดมวลสารพระเครื่องบรรจุอยู่ในแหวนทุกวงนะครับนี่ สุดผมบอกเลยสุดนะครับสุดมากๆครับ บรรจุมวลสารพระเอาไว้นะครับ เห็นไหม เนี่ย ผมใส่ เขาเรียกว่า สอง เค นะผมใส่แบบ สอง เค สอง เค ก็คืออะไร เงินกับทอง แต่ว่าทองนี่เป็นชุบทองนะ อืม ไม่ใช่ทองแท้นะ อืม สแตนเลสชุบทองกับสแตนเลสล้วน เห็นไหม ผมใส่เป็น สอง เค ใส่เป็น สอง เค เลย two-tone เห็นไหม ขาวกับทอง เงินกับทอง อ่า เงินกับทอง ผมใส่เป็น two-tone เลย สอง เค สวยเลย ใส่เป็น two-tone เพราะว่าสร้อยเนี่ยมันเส้นเล็กเราสามารถใส่สองเส้นได้ แล้วมันดูแบบมันดูสวยอ่ะ มันดูแบบเส้นเล็กๆ ใส่สองเส้นเงินทอง อ่า เป็นชื่อมงคลด้วยเงินทอง อืม